สวัสดีครับ ผมดูหนัง Squid Game มาครับ เป็นหนังที่ดีมาก ยังดูไม่จบเลยนะครับ ดูได้แค่สามตอน แต่ได้อะไรเยอะมากเลย และสิ่งหนึ่งที่ผมได้เลยคือ จงเป็นคนที่เปิดรับโอกาส หลายคนอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่ไม่คิดที่จะเปิดรับโอกาส กลับยอมอยู่กับผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด และจมอยู่กับความหวาดกลัว นี่คือสิ่งหนึ่งที่หนังเรื่องนี้สอนนะ นี่ไม่ใช่คำคมจากหนังนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ผมดูแล้วผมประมวลแล้วก็เฮ้ยมันเป็นคำนี้จริงๆ เหตุผลเพราะว่าอะไร Squid Game เนี่ย มันคือเกมที่เปลี่ยนชีวิต เป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิต ในนั้นนะพูดคำว่าโอกาสบ่อยมากเลย และ แอมเวย์ ก็คือโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตครับ มันเหมือนกันมากเลย มีความเหมือนและความต่าง ผมจะพูดให้ฟัง สองสาม ประเด็น สิ่งที่เหมือนกันคือ Squid Game เมื่อคุณสำเร็จ เมื่อคุณชนะ จนครบทุกด่านเลยนะ คุณจะได้เงินรางวัล เป็นหมื่นล้านอ่ะ อันนี้เหมือนกับ แอมเวย์ ตรงที่ว่า ถ้าคุณสำเร็จใน แอมเวย์ มันก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณเหมือนกัน คือทั้ง Squid Game และ แอมเวย์ คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะต่อมาสิ่งที่เหมือนกันอีกก็คือ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไม่เล่น Squid Game ในหนังนะ คุณก็กลับไปอยู่เหมือนเดิม กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนกัน ถ้าคุณทำ แอมเวย์ อยู่และตัดสินใจที่จะไม่ทำ แอมเวย์ คุณก็กลับไปอยู่เหมือนเดิม อ่า แต่ Squid Game ต่างอย่างหนึ่งคือ คุณเลิกเล่นทันทีไม่ได้ คุณต้องมีการโหวตและเสียงส่วนใหญ่ ถ้าบอกว่าไม่เล่นก็คือทุกคนไม่เล่น แต่ แอมเวย์ คุณเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ คุณหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่เป็นไร Squid Game คุณหยุดไม่ได้ ถ้าคุณจะออก คุณตายนะแต่ แอมเวย์ คุณออก คุณไม่ตาย เห็นไหม ต่างไหม ต่อมาใน Squid Game ถ้าคุณแพ้ โอกาสที่ชื่อว่า Squid Game Squid Game เนี่ย ถ้าคุณแพ้หรือคุณล้มเหลว คุณตาย แต่ใน แอมเวย์ คุณแพ้ คุณชวนคนไม่ได้ คุณล้มเหลว คุณไม่สำเร็จสักที คุณไม่ตาย คุณกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ และใน Squid Game เขามีเวลากำหนดแต่ละด่าน เช่น มีทั้งหมด หก ด่าน ผ่านด่านหนึ่งต้องภายในเวลากี่นาที ถ้าไม่ทันเวลาคุณตาย แต่ใน แอมเวย์ ถ้าเทียบด่านใน แอมเวย์ ก็คือเรื่องของการ เรียกว่าความสำเร็จระดับขั้น แพลทินัม มรกต เพชร เพชรคู่ และสูงขึ้นไปจนถึงระดับมงกุฎทูต นั่นคือด่าน ไม่มีเวลากำหนด ทำเมื่อไหร่ก็ได้ เฮ้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลย อยากให้ไปดู Squid Game ครับ แล้วก็มอง เรื่องราวของ Squid Game ให้เป็นชีวิตของคุณให้ได้ ผมเชื่อว่าคุณจะได้อะไรเยอะมากเลย และผมดูหนังเรื่องนี้แล้วผมคิดถึง แอมเวย์ มาก อยากให้ทุกคนได้เข้ามาทำ แอมเวย์ และเห็นธุรกิจ แอมเวย์ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีจะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ